สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Eyes นะครับ หรือเกมกระสือนั่นเองนะ คือว่าผมยังเก็บไอ้สมุดไม่ครบเลยอะกับโน้ตกับอะไรพวกนี้นะ ก็เลยว่าจะมาเก็บให้ครบนะครับ แต่จะทำได้หรือเปล่านั้น ก็ต้องมารุ้นกันนะครับ รอบนี้ผมก็ต้องเก็บถุงเงินนะครับ ให้ครบ ยี่สิบ ถุงนะ เออจริงๆมันแรนดอมนะทุกคน บางครั้งผมก็ อ่า สุ่มให้หาถุงเงินหกถุงนะ แต่รอบนี้ ยี่สิบ ถุงครับ ก็โอเคนะ บรรยากาศก็ร้อนเช่นเคยนะ ไปครับ เก็บตาไว้ด้วยนะ เอาไว้ดูกระสือนะครับ ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้มีสมุดที่เรายังไม่ได้หรือไม่นะ ก็ค่อยๆหากันไปครับ ได้ตามาอีกหนึ่งอัน พูดเยอะๆเข้าไว้ก่อนครับ บรรยากาศมันน่ากลัว อืม เปลี่ยนโนมีอะไรไหม ไม่มีเนาะ ลูกโลกหมุนเองได้ อืม รูปภาพเจ้าของบ้านหรือเปล่า ไม่มีนะตรงนี้ อ่า ได้เลื่อยมาด้วยครับ แปลว่าเราต้องไปเลื่อยตรงประตูชั้นบนแน่ๆเลย คือตอนนี้เล่นจนจะจำตำแหน่งห้องได้แล้วนะ วงเล็บชั้น ชั้นกลางนะครับ แต่ชั้นบนกับชั้นล่างนี่คือจำ อะไรอะ ไม่มีเหรอ อืม ต้องรีบออกก่อนครับ เดี๋ยวห้องมันจะมีไฟกระพริบนะ แต่สังเกตว่านะครับ ถ้ามันจะมีไฟกระพริบแปลว่าตรงนั้นนะ กระสือวิ่งผ่านนะครับ อ่า ได้ดวงตาอีกหนึ่งอันนะครับ ตอนนี้เรามีดวงตาไว้ดูกระสือสี่อันแล้วนะ เนี่ยเนี่ย กระสือวิ่งผ่านหรือเปล่า ควรจะเป็นกระสือวิ่งผ่านจังเลยเห็นมันสั่นแบบนี้นะครับ ไม่กล้าเปิดไปดู อ่า ลองเปิดไอ้นี่ดูดีกว่า ดวงตา อ้าว กระสือ กระสือไปชั้นบนแล้วครับ โอเค ตรงนี้มีดวงตานะครับ มีของไหมไม่มีนะ โอเค เดี๋ยวเราจะวิ่งนะครับ ไป ตรงนี้มีของไหม เข้าห้องนี้เลยครับ ตรงข้ามกับทางออกเลย ฝับ เข้าไปก่อน <laughs> กลัวกระสือโผล่มานะ ไม่รู้จะวิ่งไปหลบตรงไหนนะครับ สู้ก็ไม่ได้ด้วยนะ ถ้าชีวิตจริงคงหยิบไม้มาสู้ กระสือก็กระสือสิว่าอะไรเงี้ยนะ เอ่ ห้องก็รกจังเลย ได้ถุงเงินมาอีกหนึ่งถุงนะครับ ตรงนี้ล่ะ ไม่มีนะ โอเค ก่อนออกจากห้อง ยังไงดี ขอดูกระสือก่อนได้ไหม ชั้นล่าง ชั้นล่างแล้วกัน <laughs> คือไม่กลัวเจอกระสือเลยนะ รีบลงมาก่อนเลยนะครับ ทีนี้ชั้นล่างอ่ะ มันมีลักษ- มีลักษณะเป็นเขาวงกตนะครับ ตรงนี้ห้องอะไรอ่ะ เฮ้ย เข้าได้ด้วย ห้องเก็บของนะครับ มีถุงเงินกับดวงตานะ ได้มาเก้าถุงนะครับ แล้วอย่างอื่นมีอีกไหม ไม่มีแล้ว รูอะไรอ่ะ มีไม้ เอาเก็บไม้ไป เอ้ย ไม่ใช่ไม้นี่หว่า กลัวโผล่ปุ๊บไปกระสือโผล่ปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆมันควรจะให้เราสู้กับกระสือได้บ้างนะ เอาจริงๆ ชีวิตจริงก็คือเจอกระสือปุ๊บตายเลยอย่างเงี้ยเหรอ ตรงนี้กุญแจ ตั้งแต่เล่นมายังไม่เจอกุญแจสักดอก เดี๋ยว โอ้โห ใครเอาถุงเงินไปแขวนอะไรบนนั้นเนี่ย เออ หรือว่ามันมี เฮ้ย ตรงนั้นมีถุงเงินอันนึง ตรงนี้ก็มีหนึ่งถุงนะครับ อุ๊ย แมลงสาบ เกมมันก็สมจริงเกินนะ มี มีแมลงสาบวิ่งด้วย จริงๆมันน่าจะทำให้เราแบบหลบกระสือได้นะ เฮ้ย ถุงเงินตั้งตรงนี้ แป๊บๆจะครบแล้วนะ กระสือยังอยู่ชั้นบนอยู่ เดี๋ยวนะ อ่านี่ถุงเงิน ดวงตา แล้วกุญแจเอาตรงไหนวะ เอาละ เดี๋ยวนะ เริ่มหลงแล้วครับ อยู่ไหนเนี่ย คือพอ เอ้ย วิ่ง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  กระสืออยู่ไหนอะ นี่นี่นี่ก่อนนี่ก่อน เฮ้ย อยู่ไหนวะ หาทางขึ้นก่อน เดี๋ยวทางขึ้นอยู่ตรงไหนก่อนเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่า ทางซ้ายมือ เฮ้ย ไม่ใช่อะ ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ เฮ้ย กระสือวิ่ง <laughs> ชิบหายแล้ว นี่สิ ติดอะไรวะ ไปเร็วๆ ไม่ได้อีก วิ่งไม่ได้อีก วิ่งกดวิ่งไม่ได้นะตอนนี้ พอดีกดวิ่งแบบวิ่งแล้ววิ่งวิ่งแล้ววิ่ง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  อย่าเพิ่งนั่นเดี๋ยวของเดี๋ยวค่อยมาดูครับ หาที่หลบก่อน หาห้องก่อน กระสือเข้าห้องไม่ได้นะทุกคน มันวิ่งได้แค่ข้างนอกครับ ไฟกระพริบแล้วแปลว่ากระสือกำลังจะตามนะ เอามึงตามมาตามมาตามมา ตามมาเลยนะ เดี๋ยวตรงนี้มีหนังสืออ่านนะครับ น่าจะเป็นบทสวดมนต์ อ่ะ สวดมนต์มั้งนะ ตามมาหรือเปล่า ไม่ตามมามั้ง โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว หลบตรงนี้ได้ไหม อ่ะกระสือลงไปข้างล่างแล้วนะครับโอเคเราไปต่อได้ อะไรอ่ะ ถุงไม้อันหนึ่ง ขาดอีกสองถุงครับ อ่ะเรียบร้อยหนีได้ แต่เราอยากหาสมุดให้ครบไงรู้สึกว่าจะขาดอีกหกอันเองนะเองมั้งนะ ทำไมลิ้นมันพันกันวะ ตรงนี้เลื่อยได้นะครับ ถ้าตรงนี้เราก็จะ อ๋อ มันก็จะว้าไปจุดนั้นเลยไง เดี๋ยวออกไปหาของก่อนได้ไหม คือเราขาดสมุดอีกหกเล่มเราก็จะปลดล็อกเกมได้ไง กระสืออยู่ชั้นล่าง ได้ดวงตามันหนึ่งอันนะครับ ตรงนี้เอ้ย ฉันได้มากพอแล้วฉันควรจะออกจากที่นี่ รู้รู้ว่าคนออกแต่ว่า มันขาดของไง มันมันไม่ครบอะ ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีนะ กลัวเจอกระสือว่ะกลับดีกว่า มันมันขาดอีกแค่หกอันเองนะ รู้สึกว่า มันมีผีแบบอื่นอีกนะครับ แต่ว่าเราต้องมีตังครบ ห้าร้อยก่อนนะถึงจะเปลี่ยนด่านได้นะครับ โอเคกระสืออยู่นี่เดี๋ยวเราวาร์ปกลับไปเลยจ้า ห้องครัวโอเค ห้องทางออกอยู่ใกล้ๆนี้ครับ วิ่งซิกแซกหน่อย กระสือไม่น่าจะขึ้นมาทันนะ ทางออกอยู่ทางซ้ายมือเรียบร้อยวิ่งตรงไปเลยแวบ